มันช้อนเสียง
นี่ปุ๊บอุ้ยไปอีกแล้ว
เชี่ยมันมันจัดมันจัด
เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นชาวล็อกเหรอ สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับช่วงวันที่อากาศแจ่มใสจริงๆเลยนะฮะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์คอารีนา
รังสิต
รังสิต
ปทุมธานี
ปทุมธานี
คลองหลวง
คลองหลวงมึงไม่พูดเองวะ <laughs> ครบทุกคำเลย
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามี mission ใช่ไหม
ใช่
mission ก็คือพาเพื่อนมาตีแบดให้เป็น
ใช่วันนี้นะเราจะมาเล่นแบดมินตันนะครับซึ่งเป็นกีฬาที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่นั้นก็คือเอาไม้ยาวๆที่มีตะข่ายตีลูกขนไก่นะฮะแปลเป็นไทย
แบดแบดภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไร bad bad แปลว่าแย่ใช่ไหม มินนี่คือแบบไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเซนตันนี่คือแบบแน่นแล้วคำแรกอะไรนะแย่
ไม่ถึงเส้น แย่
<laughs> แย่ไม่ถึงเซนเต็ม
จริงๆแล้วอ่ะหนึ่งในเหตุผลที่คุณมาคืออะไรฮะ
มาเอ่อ make friend
กับเพื่อนๆพวกเรา
เพื่อนข้างคอร์ด
เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะเช่าเหรอ
ซื้อเลยนี่ซื้อเลย
ซื้อเหรอซื้อถือมาสี่ไม้นะเหมือนไม้เดียวนะฮะลองหันข้างก่อนไหนลองหันข้างหันข้างให้ดูหน่อย
ตีคนเดียว หันข้างหันข้าง
สี่ไม้เช่าหรือว่าซื้อหรือเขาให้ฟรีเช่าชั่วโมงเท่าไหร่
เช่า นี่ไงสองชั่วโมงหนึ่งร้อยชั่วโมงละเจ็ดสิบบาท
นี่นี่นี่เรามา represent คนเล่นไม่เป็นก่อนหันมาเงี้ย
เห็นแต่หน้ากูเฮ้ย
ไอ้คิงเล่นไม่เป็นเลยไอ้นี่เล่นบ่อยน้องปันที่ดูดวงอ่ะ
อ่า
ที่ที่หลังจากคลิปนั้นปล่อยไปที่พูดว่าปันดูดวงมีคนไปถามหาปันด้วยว่าปันรับดูดวงไหมคะดังคนขอดูดวงเต็มทุกวันนี้คิวเต็มนะ
มาดูดวงรู้เลย อืม เอ้ยกูเดี๋ยวกูฝึกดูดวงเลยอ่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมาสอนไอ้คิงเล่น
ไฟมากูตัดเอง
ถูกต้องนะครับ
จะเป็นเลยวันนี้คิงเซียนเลย
เป็นนักแบด เสร็จแล้ว
ทาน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  ปั๊บ ไหนฮะน้องปันดูดวงยังไงซิในการสอนไอ้คิงวันนี้ถ้าไม่โชว์หน้าต้องหันหลังคุยกับไอ้คิงนะ อ่าเดินหันหลังมาไอ้คิงคิงยืนข้างอ่าเดี๋ยวสอนง่ายๆอ่าฟังไป
ครับผม ว่าไงครับโค้ชโค้ชโค้ชว่าไง เหมือนคนดูดยาเลยอ่ะแบบสัมภาษณ์คนดูดยาเลยก็คือก่อนก่อนที่เราจะตีได้
ดังๆครับไม่มีไมค์ฮะหันฝั่งนู้นยิ่งไม่ได้ยินเสียงฮะ
ผมว่าผมไปอยู่หลังกล้องดีกว่า
<laughs> ต้นกำเนิดแบดมินตันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
มาตั้งแต่สมัยก่อนจริงแล้วคนเราใช่คนเราเนี่ยเขาทำอาหารก็คือทำพวกไก่ต้มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบถอนขนไก่แล้วเขาไม่รู้ว่าเราขนไก่ไปทำอะไรเขาเลยเอามา
ก่อนประวัติศาสตร์ อ่า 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 มาเสียดายว่างั้น
ใช่เสียดายเขาเลยเอามายัดใส่ลูกแบดแล้วก็
ลูกแบดคือลูกอะไรอ่ะ
มันคือเหมือนกับเอามาใส่หินน่ะนี่พี่เชื่อป่ะเนี่ย
เชื่อนะ
พูดเล่นนะเนี่ย
โอ้ย
สาระหาไม่มีไหม คือต้องบอกไว้ก่อนว่าการจับไม้แบตอ่ะเราจะไม่ได้จับไว้ท่าเดียวเพราะว่าเราจะมีตีแบบอย่างนี้ ก็คือตีข้างบน
แบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์
โฟร์แฮนด์กับแบ็คแฮนด์
เดี๋ยวรอลงสนามเลยดีกว่าครับ
โอเคผมว่าน่าจะยากไป
ตอน
เอางี้ก่อน
ฝากผิดคน
ฝากทุกคนแล้ว
สมัยมัธยมผมบอกเลยว่าผมเนี่ยโคตรเซียนแบดมินตันเลยฮะเพราะว่ามีคลาสตอนม หก เขาสอนเนี่ยลูกอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีวิธีการเก็บให้มันขึ้นมาเราไม่ต้องก้มลงไปเก็บเขาเรียกว่าช้อน
ยังไงอ่ะ ช้อนดิ เฮ้ยแป๊บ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 
มันเป็น <laughs> ช้อนจริงด้วย
โคตรเท่อะมุมเนี้ย
ช้อนช้อนลูกช้อนลูกเอานะนะมันเห็นไหมมันเห็นไหม
อ๋อ เอาเลย เอ๊ะน้องปอนน้องปอนแป๊บนึง
โอ้โห เห็นเหรอเฮ้ยเฮียได้เหรอ
เห็น เออ
งี้ ช้อนขึ้นมางี้นะนี่ซ้อมซ้อมซ้อมงี้งี้อุ้ยไปแล้ว
ตัดต่อตัดต่อมึงกลับไปยืนที่เดิมมึงกลับไปยืนที่เดิม
อะไรวะ ไปแล้วมันช้อนโชว์กูแล้วไอ้เงี้ย
มันช้อนเสียง
นี่ อุ้ยไปอีกแล้ว ตอนกูเรียนกูทำได้กูบอกไว้ก่อน
น้องปอนตัดโอ้ยโอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าจำไม่ได้แล้วเรียนมันเรียนมานานแล้วสามปี
ที่เรียนมา
ใช่อะไรวะ
<laughs> ไอ้เชี่ยมันมันจัดมันจัดอย่างนี้
โอ้งาผมบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมเล่นเบาๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเหนื่อย
เป็นเลเวลไป
ได้ไปเลยว่า เบานะเล่นเบา
เกินนะเฮีย เบานี่เบาแล้วเล่นหนักมันจะขนาดไหน
เล่นดีๆเลย
<laughs> ช้อนช้อนช้อนนี่ช้อนไอ้โคตรหล่อเลยวันนี้ เย้ย
จำจำ ไม้ไม่รู้ไม้ไม่รู้
สนามมันกว้างไป
ใช่ครับ เปลี่ยนคนดีกว่า ลูกอยู่ใครวะ เอาละฮะ เออ เออ ไม่ข้ามนะ เออ เนี่ยห้าทีบอกเลยห้านาทีนั่งเหนื่อย
ค่อยพูดทีเดียวหมดแรงฮะ
เออ เออเอาดิเอาดิลงมา จับเป็นวอลเล่เลยไอ้เหี้ยเรามาดูมุมฝึกซ้อมนะฮะ เออ
ข่าวของพี่คิงก็คือพี่คิงหมุนหน้าไม้ไม่ถูก
ใช่
พอมันหมุนไม่ถูกปุ๊บลูกมาอย่างนี้ปุ๊บ พี่คิงตีอย่างนี้ มันก็ไม่โดนลูก
ใช่มึงต้องใช้สัมผัสด้วยมึงต้องมีฮาคิมึงหลับตาตีลูกยังได้เลย
หาที่สังเกต อุ้ย
<laughs> เฮ้ยกูมี trick การจับไม้ให้เว้ยเวลามึงจับไม้มึงเอานิ้วโป้งทาบอันนี้คือ trick เฉยๆนะที่กูใช้จับอย่างนี้นี่
อ่า อ่า
เวลาตีก็ตีอย่างเงี้ยเนี่ยมึงจะรู้ว่าหน้าไม้อยู่ไหนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พอชินๆหน่อยก็หมุนไม้ตีปุ๊บปั๊บปุ๊บมึงจะรู้ฝั่งแล้วแต่เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้กูกะหน้าไม้ไม่ถูกเลย
อ่า ทีนี้วิธีการวิ่งของแบดอะปกติเวลาเล่นกีฬาฟุตบอลอะไรเงี้ยเขาจะวิ่งอย่างนี้
ลองไหมลองเข้าสนามไหม
ถูกป่ะแต่เวลาตีแบดอะเขาจะต้องก้าว อย่างงี้ แล้วเป็นอย่างนี้
อันนี้อันนี้ถูกไหมอันนี้ถูกไหมอาจารย์เนี่ยอันนี้ถูกไหม
อ่ะอันนี้ถูกอันนี้เห็นไหมว่า
อันนี้ถูกไหมเนี่ยคือเดินมาเนี่ย
เดินอ่ะถ้ามันใกล้ๆโอเคแต่ว่าถ้าเผื่อแบบมันไกลเราก็ต้องใช้แบบ
แรงส่งแรงส่งใช้เอวกับต้นขา
บอกไม่ถูกเพราะว่าก็ไม่ใช่คนไม่ใช่โค้ชผมว่าไปตีพี่อาร์ตดีกว่า
เฮ้อเรามาดูเซียนกันดีกว่า เอ้าไม่ทันออกอันนี้อันนี้ถือว่าออกไหม
ก็คือถ้าเป็นเส้นข้างนะถ้าเล่นเดี่ยวจะใช้เส้นในตลอดเล่นคู่เส้นนอกตลอด
และและข้างหลังข้างหลัง
เล่นเดี่ยวใช้เส้นหลังตลอด
ก็คือถ้าถ้าเล่นเดี่ยวเนี่ยจะเป็นแนวยาวเล่นคู่จะเป็นแนวกว้างทั้งหมด
ส่วนเล่น ไม่ใช่ไม่ใช่คู่อ่ะตอนเสิร์ฟนะจะใช้เส้นในแต่ว่าหลังจากเสิร์ฟไปแล้วอ่ะใช้เส้นหลังตลอด
แปลว่าเมื่อกี้ไม่ออก
ถ้าลงตรงนี้ไม่ออกแต่ถ้าเกิดลงตรงนี้ออก
อ่า ของ
อะไรจริงอะไรจริง
ของจริงของจริง แน่โชว์ทุกลูกเลยนี่ เออโชว์อีกแล้ว อ่า เออเออ เป็นหนึ่งในกีฬาที่ลุงลุงป้าป้าเขาก็มาเล่นกันบ่อยนะดูดิ
เขามาเพราะว่าเขาจะได้มีกิจกรรมทำกับลูกหลาน
อ๋อมาละฮะซ้อมมาเยอะได้เวลาลงเยอะหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้เรามาดูลูกเสิร์ฟลูกแรกของคุณคิง สิบบาทครับว่าวไม่ว่าวนะผมโดนสิบบาทนะครับอย่างนี้ <laughs> เอาว่าวอันนี้โหยเออกูไม่เห็นลูกเลยเนี่ยลูกสูงจะเอาละเวียงไม้เวียงไม้อย่าอย่าดันสังเกตท่าเมื่อกี้นะคุณคิงดันไม้ไหนไหนโชว์ท่าเมื่อกี้ทีหนึ่งอ่าไม่ถูกต้อง
แล้วไงวะ
เวียงเวียง เอออย่างนั้น เวียงไม่ใช่ขว้างนะฮะทุกคนไม่ใช่ไปขว้างไม้กันยับหัวแตกนะไม่เอานะ เออได้ละเริ่มดีขึ้นเริ่มโตได้นานขึ้นนะฮะเออ เออคนเรามันต้องล้มฮะก่อนจะลุกส่วนใหญ่ก็จะนอนก่อนแล้วค่อยลุกนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยก็จะนอนตื่นอะไรของกูเนี่ย อือหือ อือหือ ว้าวครับกูโทษที
ไปขายเขาแล้ว
<laughs> เมื่อเช้าคุยกับไอ้ทัศน์มาไอ้ทัศน์ถามมาถามระหว่างอื้อหือกับหอมอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
อยู่ที่เจตนา
ใช่ไหมสมมติสมมติเขาตีแบดอยู่หืมหืม
หอบเหนื่อย
แล้วสมมติเขาตีแบดอยู่มองเขาหอม
คือข้างๆเขานี่น้ำมันมวย
นั่นมันมวย
หอม
อ๋อ
แล้วแต่เจตนา
งี้ไอ้คิงตีสมมติเราไม่ได้สมมติเราไม่ได้อ่ะ
อืมอันนี้
สมมติหอม
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> แล้วพวกคุณล่ะครับใช้คำว่าหอมแบบไหนกัน
หอมนี่เอาไว้ใช้ตอนแบบเวลา ดมกลิ่น
อ่า
จ้ะ
ถูกแล้วอันนี้ปกติอันนี้ใช้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่รู้ไปเพี้ยนได้ไง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เหนื่อยฮะแต่รู้สึกว่าตีได้โดนมากขึ้นตอนแรกไม่โดนเลย
นี่ pro player ก็เล่นกัน โปรแบดเจอโปรกอล์ฟนะฮะแต่จริงๆมันเหมือนตีกอล์ฟเลย เอาละโอ้โหตีกันเป็นปิงปองหรือไงครับเนี่ยตีโคตรสั้น เอาละฮะฟาดฟาดไม้แล้ว <laughs> เป๊ะตามที่สอนเลย โอ้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
pro player ดูเครียดนะ
อันนี้แข่งเป็นทีมนะฮะอาร์ตกับพีมคิงกับปันผมกับน้องพลอยนะฮะ
อันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
คือที่อะไรนี่
ต่อเลย
เราก่อนเนี่ยอย่างงี้
แล้ววันนี้นะครับศึกชิงแชมป์ระหว่างฝ่ายสีสันและฝ่ายสีดำนะครับฝ่ายสีดำเนี่ยนำโดยคุณอ้ำนะครับอ้ำอุโมงค์น้อนอมกับน้องน้อน น้อนงอยน้องน้องพลอยเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ฝั่งนู้นนะฮะทีมฝั่งเหลืองแรงนะครับไอแรงมันเป็นนักสู้ไอเหลืองรูปร่างปรับเปรียวอ่านำโดยคุณอาร์ตศิลปะมากับหอมแหงม
ครับงอมแงม
<laughs> ตอนนี้นะครับเป็นเป่ายิงฉุบนะครับเลือกใครได้ก่อนนะฮะอ้ำได้ก่อนนะฮะ ปึ๊บเจ้าเฮ้ยเฮ้ยน้องพลอยหลบ <laughs> กลัวเหรอ มีการขอโทษขอโพยนะครับน้ำใจนักกีฬานะฮะ เรียบร้อยหนึ่งเท่านะฮะพลอยเป็นคนเสิร์ฟนะฮะ ไปฮะ มองว่าโอ้โหเขาสับขาหลอกครับ ไม่ออก เอาวะเอาวะดูเดือดครับดูเดือดสูสีดูเดือด สองหนึ่งสองเท่าสองเท่า ปัก ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้นะครับสูสีกันมากนะครับผมครับส่งโอ้พลาดไปแล้ว คุณอาตีอะไรอะเมื่อกี้
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
สองก่อนซ้อมก่อน อุ้ยพลาด เฮ้ยเฮ้ยเป็นชาวล็อกเหรอ ปั๊บ ไม่ออกแล้ว
เท่าไหร่แล้ววะ
ไม่ได้นับเลยอะ
แล้ว
เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ
หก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 
หกหกหก
เหมือนศูนย์ศูนย์นะ
อ่า
ไปครึ่งเกมแล้ว
โอเค
จริงๆมันนำนะมันนำอยู่นะแต่ไม่รู้นำเท่าไหร่
เฮ้ย
ก็มันนำอยู่สองลูกนะ
กูรู้สึกว่าอย่างนั้นว่ามันนำอยู่เก้าเจ็ดโอเค
ลดลงหน่อยแล้วกัน
อ่ะ อ่ะแปดหกแปดหกแปดหกโอเค มึงสับขาลอกอ่ะ
เก้าหกเก้า
ออกออกออก
แม่งลงมาเส้นแต่บอกออก กูโกงมันลูกหนึ่งก็เนี่ย
มึงโกงตั้งแต่คะแนนแล้ว
นำอยู่จริง
อ๋อ
ให้มัน
เฮ้ยเก้าแปดเก้าแปดสูสี
เก้าเจ็ดเดิมเมื่อกี้ให้ไป
โอ้ย
ไม่โกงนะไม่โกงนะ เฮ้ยว่านะ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ลูกหนึ่งเราออกแล้วนะ
อืมสิบเอ็ดเจ็ด
ออกแล้ว
บ๊ายบาย
เชื่ออะไรไหมเนี่ย เอาว่ะ กูดูฝั่งนี้ดีกว่ากูได้คนโฟกัสแล้ว เออ หืมมึงโปรจังวะ ปานพ่อโทรมาเอาจริงเหรอวะเอาจริงเหรอวะต่อให้โทรเลยต่อให้โทรเลย เอาว่าเอาว่า เอ้ยเอาว่าตีกันเอง ชนะเหรอสิงมาเนี่ยสิงมาเนี่ยพอและเหนื่อย เหม็น คนก็บอกว่า make fun เรื่องหอมๆก็จริงนะแต่ว่าเอาไม่ได้เป็นเรื่องสนุกอะไรเงี้ย
หรือเจตนา
อยู่ที่เจตนาแล้วกันแค่อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจสื่อไปในทางไม่ดีแล้วกันเนาะดีไหม
นี่เพื่อนเราทั้งนั้นครับ
ใช่ แต่พวกเราคุยกับเพื่อนแบบไม่ได้เจตนาไม่ดี
คุยกันแค่หำหำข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 ำ
เละ ส่วนแบดมินตันวันนี้นะหวังว่าหลายๆคนที่ดูจะออกไปและหยิบไม้แบดไปเล่นกันนะขอบคุณฟิวเจอร์พาร์คอารีนานะที่ให้เราถ่ายไม่ได้ขอนะครับแต่ขอบคุณนะที่ให้ถ่าย
เผื่อดูเผื่อดูดังได้โปโปงั้น
ใช่ได้ ใช่สบายมากโปอยู่คนเดียว ส่วน อี พี หน้านะถ้าใครอยากดูเราเล่นวอลเล่เราอยากเตะตะกร้ออุ้ยเตะตะกร้อหำด้วยโผล่อะหำหำเลยนะหำหำเลย
ไม่โผล่ มันจะโผล่ได้มีนิดเดียว
เอามาคลิปต่อไปนะถ้าอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะแล้วก็ไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตัดตัดตอนคิวตีด้วย
ผมผมเล่นดีขึ้นได้ไหมผมเล่นดีขึ้นไหม
ดีดีกว่าตอนอยู่ขอดนู้น <laughs> นี่ก็เยอะเลยไปครับบ๊ายบาย